อนุมัติแล้ววันจ่ายเงินเพิ่มพิเศษเบี้ยผู้สูงอายุ โดยจะจ่ายให้งวดแรก 4 เดือนย้อนหลังรวดเลย เงินโอนวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 นี้สำหรับท่านผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก็จะได้รับเงินเพิ่มพิเศษในส่วนนี้นะครับ ก็ได้รวมทั้งหมดก็คือคนละ 6 เดือนตั้งแต่เมษาถึงกันยายน 65 แต่จะโอนให้ก่อนงวดแรกย้อนหลัง 4 เดือนนะครับ เมษาพฤษภามิถุนาและกรกฎานะครับ โดยอายุ 60 ถึง 69 ปีได้เพิ่มเดือนละ 100 บาท คูณ 4 ก็คือจะได้ 400 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปีได้เพิ่มเดือนละ 150 บาท คูณ 4 ก็คือจะได้เพิ่ม 600 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปีได้เพิ่มเดือนละ 200 บาท คูณ 4 ก็จะได้ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปได้เพิ่มเดือนละ 250 บาท คูณ 4 เท่ากับ 1,000 บาท 4 เดือนย้อนหลังโอนงวดแรกวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 นี้สำหรับท่านผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุและได้รับเงินเพิ่มพิเศษในส่วนนี้ตามเกณฑ์อายุไล่เรียงกันไปเลยนะครับ 400 600 800 และ 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุเป็นเงินงวดแรกย้อนหลัง 4 เดือนรวดเลยครับ